ห้าเดือนที่ก่อนหน้าที่จะใช้อะสภาพของต้นลำไยป้าอีทเป็นยังไงบ้างแล้วไอ้ช่วงนั้นอ่ะเห็นว่ามีปัญหาอะไรกับต้นลำไยยังไง
ใบมันจะเหลืองโทรมจ้ะพอเราฉีดตัวนี้ไปแล้วใบมันจะเขียว
อืม
ขึ้นแล้วทำให้ลำไยเราทนกับสภาพอากาศได้ใบใบแก้วโซนนี้จะประมาณสิบต้นไม่ไม่แตกค่ะ
ใบแก้วเป็นเยอะไหม
ไม่แตก
แต่ก่อนหน้า
ไม่
ปกติแตกทุกปีแตก
นี้ที่จะใช้ที่ยังไม่ได้ใช้ยาตัวนี้แตกแล้วค่ะเก็บก่อนกำหนดเลยค่ะ
อืม เก็บเก็บก่อนกำหนดต้องรีบ
จ้ะ
อ่า
เก็บถ้าไว้ก็คือเสียหายไปเลย
อ่า เสียหายไปเลยเ
ใช่
จ้ะ
ห็นเห็นว่าพอใบแก้วมาปุ๊บแล้วก็ลูกแตกแล้วก็ไม่ได้
จ้ะ
ไม่ได้
เลยใช่
จ้ะ
แล้ว
ไหมช่วงห้าเดือนที่เราได้มาใช้ทันก็ปรากฏว่าก็ได้เห็นลูกที่มันดีผิวสวยดีขึ้นชัดเจน
ประทับใจ จ้ะ จ้ะ
ถือว่าลูกที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันเยอะกว่าที่คาดคิดไว้ไหม
เยอะกว่าค่ะปีปีนี้น่าจะได้เยอะกว่าปีที่แล้วจ้ะ
คือปกติแล้วมันก็น่าจะร่วงไปหมดแล้วแต่แตกร่วงเยอะเลยใช่ไหมแสดงว่านี่ชื่นใจดิ
จ้ะจ้ะ จ้ะล่วง ชื่นใจสบายใจ
โอ้แล้วทำหน้าดีใจหน่อยสิ
เดี๋ยวต่อไปใช้
สบายใจจ้ะ
นะ
เต็มระบบแล้วค่ะ
อ่า
จ้ะเนี่ยต้องมานอนเฝ้าอันนี้
<laughs> นอนเฝ้า
ต้องมานอนเฝ้าแล้วไม่งั้นเดี๋ยวโดนเพี้ยกระสอบลง
จ้ะ จ้ะ
เออ
<laughs> ตอนนี้คือพร้อมที่จะเริ่มใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์แบบเต็มที่เลยเชื่อมั่นกับสามเกลอเวิลด์แพลนท์ของบริษัทเราไหม
จ้ะ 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 เชื่อมั่นว่าปกติแฟนนี่จะไม่เชื่ออะไรง่ายๆพอได้มาใช้เนี่ยคือเขาประทับใจชอบเขาไม่ขัด
อ่า อ๋อ อ๋อมาเจอสามเกลอเนี่ยโอเคเลย
จ้ะเนี่ย